เอาผู้ใดบ่มีต่อครับตัวจริงเด้อบัดนี้นะ
ปัญหาของอ้อนวอนอายอย่ามีหลายใจ หากเดียวใจเดียวได้ไหม อย่าแบ่งปันใจ ให้ไผ เด้อ สวัสดีพี่น้องชาวบ้านหนองฮีทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอายาวน้ำกันนะคะว่าอายอย่าหลายใจเด้อ อ้ายเอ้ยอ้ายอย่าหลายใจได้บ่ หนึ่งคำขอจากคนที่ฮักอ้ายหลายได้เด้ออย่าแอบไปอ่อยมีใคร คนหลายใจคงบ่มีไผอ่อนสอน คิดถึงตอนมาขอน้องเป็นแฟนคำพูดแม่นๆมาหลายแฟนแน่นอนอย่าหลงเสดอถ้าพ่อผู้สาวในจอเมื่อบัว ให้ใครมา ยาวเด้อพี่น้องบ้านเฮา ใจนักแน่ละคือหินเด้อพี่ใจนักแน่ละคือหินเด้อพี่ลอยสีดาวันเสียงหอ หนาวลมบอยไอ้ก็ซอยอ่อนใจ หนาวในในไอ้ทำใจลองลอยไอ้มีแฟนแล้วหาเคียงคนหาคนพอ จำไว้บ่อยว่าอยากเป็นเลย อยากฟังก็อย่าไปพังเพลอใจ นานนานไปก็อย่าให้ใจถือเจอแฟนมีอูไอ้เจ้าชู้หลายทางที่ถึงนางยังไม่ ยืนคำ ไม่ใจคนเดียวว่านายไม่ใจซ้อนคนเดียวว่านายพระจำไปว่าจริงแท้ ลำคำกลอนอายอย่าน้อยใจ ลำน้ำไฟวอนอายอย่าลาย อังให้เด้อจะฝากเพลงนี้มาแทนจำแม่นๆกับฟังฮักเดียวใจเดียว ไปทางเดียวอยู่ใกล้ๆทางใจ เดินทางใดขอแค่ใจยังแน่นเหนียวอย่าตั อย่าหลอกให้หักน้องคนเดียว หักเพียวๆอย่าเพิ่งเทใจ ให้ใคร เลย ความใจละสาวงาม ความใจละสาวงาม หอนไปเต้นไปตึงผู้สาวใจคือวันเกินตาสายถึงอย่าเลี้ยวเสี้ยวลูกนอนอย่าซ้อนเศร้าไม่ห้องหัวใจไปไปมามา พอดเอ้ยอะไรใจก็ไผ่เด้อ ก็ไผ่ เด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาสวดๆไปแล้ว สวัสดีเด้อสวัสดีพี่น้องนะคะชาวบ้านหนองฮีทุกท่านนะคะพี่น้องชาวนครพนมทุกท่านนะคะเมื่อนี้ข้าวทิพย์ ธิดาดินค่ะรู้สึกดีใจหลายๆนะคะที่ได้มีโอกาสมาร่วมบุญกับพี่น้องนะคะบ้านเฮาทุกท่านเมื่อนี้นะคะขอบพระคุณสำหรับท่านนายกสุภาพานีโพสุขนะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมนะคะรวมถึงท่านสสชูกันกุลวงศานะคะแล้วก็ท่านนายกโกเมศคงอยู่นะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองฮีของเฮานะคะแล้วก็พี่น้องชาวตำบลหนองฮีทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อนะคะผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะโอ้ก็เป็นตาฮักแท้ <laughs> ขอบคุณนะคะ โอ้ ดีใจหลายมาหาพี่น้องนะคะวันนี้ขอบคุณนะคะสำหรับเวทีเสียงอีสานแม่นกน้อยนะนะคะที่ให้โอกาสข้าวทิพย์นะคะ ได้มายามพี่น้องทั้งพี่แล้วก็มาขึ้นเวทีใหญ่แบบนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้พี่น้องเขาก็เสียบก็จับมือจับมือ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อมันมวนกันกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะ เอาหมอลำนะคะจัดจัดจั่วเดี๋ยวพี่น้องเขาเดี๋ยวเต้นกันดีกว่านะคะเดี๋ยวสีม่วงกัน <laughs> ขอบคุณนะคะถ่ายรูปแล้วแท็กเฟซบุ๊กมานำได้เลย <laughs> เป็นตาหักหลายขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า อ่ะเดี๋ยวมาต่อกันเลยนะคะกับเอิญฮักนางเอกหน่อยเพิ่นว่า